สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัดย่อยง่ายครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ในกัมพูชาที่กำลังเผชิญบทเรียนราคาแพง หลังราคาน้ำมันพุ่งน่าตกใจ อาจารย์รัสครับ วิกฤตครั้งนี้เกิดจากอะไรครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก สาเหตุหลักคือรัฐบาลกัมพูชา หยุดนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนค่ะ ส่งผลกระทบต่อประชาชนทันที
รุนแรงแค่ไหนครับอาจารย์
รุนแรงมากค่ะ ราคาน้ำมันในกัมพูชาพุ่งสูงกว่า 50 บาทต่อลิตรไปแล้ว ราคาณวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ดีเซลจาก 4,800 เรียล พุ่งเป็น 6,300 เรียล หรือเพิ่มขึ้นถึง 31.25% เบนซิน 91 จาก 4,950 เรียล พุ่งเป็น 5,800 เรียล เพิ่มขึ้นประมาณ 17.17%เบนซินชนิดอื่นจาก 5,550 เรียล ก็เพิ่มเป็น 6,400 เรียล หรือเพิ่มขึ้นราว 16.36%จะเห็นว่าน้ำมันดีเซลดีดขึ้นอย่างมาก เพราะมีความต้องการนำไปปั่นไฟตามบ้านเรือนด้วยค่ะ
การหยุดนำเข้าจากไทยมีผลอย่างยิ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะคุณเอก แม้รัฐบาลกัมพูชาจะอ้างว่ามีแหล่งอื่น แต่การนำเข้าจากไทยคือช่องทางหลักมากกว่า 60%ของทั้งประเทศ เมื่อตัดออกไป ตลาดก็ตึงตัว ราคาน้ำมันจึงสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
และประชาชนชาวกัมพูชาได้รับผลกระทบอย่างไรครับ
ค่าครองชีพพุ่งตามน้ำมัน ประชาชนเริ่มกักตุนทำให้วิกฤตแย่ลง นี่คือบทเรียนราคาแพง ที่แสดงว่าการใช้น้ำมันเป็นเครื่องมือการเมือง อาจทำให้ผู้นำดูแข็งแกร่งในระยะสั้น แต่ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ทั้งค่าน้ำมัน ค่าขนส่ง และค่าอาหารในชีวิตประจำวันค่ะ
สรุปคือความยากลำบากของประชาชน เป็นผลจากการตัดสินใจของผู้นำโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณเอก ความเดือดร้อนของชาวกัมพูชา คือผลลัพธ์โดยตรงจากการตัดสินใจของผู้นำของพวกเขาค่ะ
นี่คือกรณีศึกษาที่น่าสนใจของผลกระทบจากนโยบายที่ส่งตรงถึงปากท้องประชาชนครับ
ใช่ค่ะคุณเอก ผู้นำทุกประเทศควรพิจารณาผลกระทบระยะยาวให้รอบคอบเสมอค่ะ
สำหรับวันนี้ถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัดย่อยง่ายลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ